คำบาลีสันสกฤต วันนี้ค่ะช่องคำไทยๆจะพาทุกๆคนมายกตัวอย่างคำที่เป็นบาลีสันสกฤตกันค่ะ ก่อนที่เราจะมาเรียนรู้วิธีการจำนะคะ เราต้องมาเรียนรู้กันก่อนค่ะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่า ภาษาบาลีสันสกฤตมีลักษณะอย่างไร ลักษณะของคำไทยนะคะที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตค่ะ จะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ ข้อที่1ค่ะ เป็นคำไทยค่ะ ที่มาจากบาลีสันสกฤต คำนี้ค่ะ มักจะมีหลายพยางค์ด้วยกันค่ะ ซึ่งส่วนมากนะคะ จะใช้เป็นคำนาม คำกริยา แล้วก็คำวิเศษค่ะ เช่นคำว่าบุษบา คำว่าวัตถุ คำว่าประสงค์ คำว่าปรีดา หรือคำว่าประเสริฐค่ะ ข้อที่2ค่ะ มักจะมีตัวการันอยู่ด้วย เช่นคำว่า กษัตริย์ คำว่าศาสตร์ คำว่าการัน คำว่าพราหมณ์ค่ะ และข้อที่3นะคะ เป็นคำที่มักจะผสมด้วยพยัญชนะต่อไปนี้ค่ะ ขอละคัง ยอหญิง ชอเชอ ดอชดา ตอปะตัก ทอพุเท่า นอเนน ทอทง พอสำเภา สอศาลา สอฤษี และตัวลึค่ะ ซึ่งคำที่สะกดแตกต่างจากคำไทยแท้นะคะ ก็จะมีข้อสังเกตตรงที่ เป็นคำที่มีรูปวรรณยุกต์และไม้ไต่คู้ค่ะ ไม่ใช่คำบาลีสันสกฤตนะคะ ซึ่งเราจะยกเว้นคำที่ไทยเองค่ะ มาเติมวรรณยุกต์เอกภายหลัง เช่นคำว่า เล่ คำว่าผ้า คำว่าเสน่ห์ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อจดจำอีกอย่างหนึ่งก็คือ พยัญชนะวรรค พยัญชนะบาลีค่ะ จะมี 1 2 3 4 และ 5 วรรกะ กอไก่ ขอไข่ คอควาย คอละคัง งองู และวรรคจะนะคะ จะประกอบไปด้วย จอจาน ชอชิง ชอช้าง ชอเชอ และยอหญิงค่ะ ซึ่งช่องคำไทยๆนะคะ ได้ทำให้เห็นภาพดังต่อไปนี้ค่ะ มาถึงหลักทั่วไปของภาษาบาลีกันก่อนนะคะ หลักทั่วไปของภาษาบาลีก็จะประกอบไปด้วย 1 ค่ะ พยัญชนะบาลีที่มี 32 หรือว่า 33 ตัวนะคะ สระมีทั้งหมด 8 ตัว ซึ่งจะประกอบไปด้วยสระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอุ สระอู สระเอ และสระโอค่ะ หลักทั่วไปข้อที่2ก็คือ คำในภาษาบาลีค่ะ จะต้องมีตัวสะกดและตัวตามในวรรคเดียวกันเสมอ พยัญชนะแถวที่ 1 3 และ 5 เป็นตัวสะกดค่ะ สังเกตต่อไปค่ะ การสังเกตพยัญชนะนะคะ ถ้ามีลอจุฬาค่ะ มีใช้เฉพาะภาษาบาลีเท่านั้นค่ะ เช่นคำว่าจุฬา คำว่าวิลา คำว่าครุฑค่ะ ภาษาบาลีนะคะ มีตัวสะกดและตัวตามที่ซ้ำกันนะคะ ซึ่งไทยค่ะจะจัดตัวที่ซ้ำกันออกค่ะ ให้เหลือเพียงตัวเดียวเท่านั้นค่ะ เช่นคำว่ารัฐ คำว่าปุณ คำว่าบุญ คำว่าสิทธิ์ คำว่ากิจ หรือคำว่าเขตค่ะ เรามาดูภาษาสันสกฤตกันบ้างค่ะ สันสกฤตนะคะ มีพยัญชนะ 34 หรือว่า 35 ตัวค่ะ เพิ่มสอศาลาและสอฤาษี สระสันสกฤตค่ะ มีทั้งหมด 14 ตัว ซึ่งตัวสะกดตามของหลักสันสกฤตนะคะ จะต้องอยู่ต่างวรรคกัน เช่น สัปดาห์ อักษร บุปผา อัศจรรย์ สันสกฤตค่ะ นิยมใช้ตัวทอนางมุนโท เช่น กีทา จุทา ครุฑ รวมถึงนิยมใช้อักษรควบเป็นตัวสะกดค่ะ เช่น คำว่าจักร คำว่าอัคระ คำว่าบุตร คำว่าจันทร และภาษาสันสกฤตค่ะ มักจะมีสอฤาษีหรือว่าตัวรอหันค่ะ อยู่ในคำนั้นๆ เช่นคำว่าฤาษี ภรรยา กิษณาค่ะ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างภาษาบาลีกับสันสกฤตค่ะ ว่าสองอย่างนี้ต่างกันอย่างไร ช่องคำไทยๆนะคะ จะสรุปสั้นๆ เป็นข้อๆ ให้ทุกคนเข้าใจดังต่อไปนี้ค่ะ สระบาลีมี 8 ตัวคือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ และโอ ค่ะ ส่วนสระของสันสกฤตนะคะ มีทั้งหมด 14 ตัวค่ะ ก็จะเพิ่มจากด้านบนเมื่อตะกี้นะคะ เราจะเพิ่มสระไอ สระเอา ลึ ลือ ข้อที่ 2 นะคะ พยัญชนะบาลีมี 32 ตัว พยัญชนะสันสกฤตค่ะ มี 34 ตัว โดยการเพิ่มสอศาลาและสอฤาษีเข้ามาค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 3 ภาษาบาลีนิยมใช้ลอจุฬาค่ะ ส่วนสันสกฤตค่ะ นิยมใช้ทอมณโฑ ทอพุเท่า ข้อที่ 4 นะคะ ไม่นิยมนำคำควบกล้ำและอักษรนำค่ะ ซึ่งต่างกันค่ะกับบาลีนะคะ จะนิยมคำควบกล้ำและอักษรนำค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ บาลีค่ะ มีหลักเกณฑ์การใช้ตัวสะกดตัวตามแน่นอน ซึ่งสันสกฤตค่ะ จะมีตัวสะกดตัวตามไม่แน่นอน ข้อที่ 6 นะคะ ใช้ริกลางคำ เช่นคำว่า อริยะ จริยา อัจฉริยะ ส่วนสันสกฤตนะคะ จะใช้รอเรือค่ะ กลางคำ เช่นคำว่า อาจารย์ จัญญา อารยะ บาลีค่ะ ใช้สระอะ สระอิ สระอุ ส่วนสันสกฤตค่ะ ใช้ตัวลอลึ บาลีค่ะ ใช้สอเสือทั้งหมดนะคะ ส่งท้ายด้วยความรู้นี้ค่ะ บาลีสันสกฤตนะคะ สามารถเปลี่ยนวอแหวนเป็นพอพานได้ค่ะ เราจะยกตัวอย่างคำที่สามารถเปลี่ยนวอแหวนเป็นพอพานได้สำหรับบาลีสันสกฤตนะคะ เช่นคำว่า วิทยา เปลี่ยนเป็นคำว่า พิทยาค่ะคำว่า วิเศษ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า พิเศษ และคำว่าวายุค่ะ ก็เปลี่ยนเป็นคำว่า พายุ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ หวังว่าทุกๆคนนะคะ จะเข้าใจหลักการจำภาษาบาลีสันสกฤต และการใช้ที่แตกต่างกันของสองคำนี้นะคะ ช่องคำไทยๆค่ะ จะกลับมาใหม่พร้อมกับความรู้ดีๆแบบนี้ ส่วนวันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องคำไทยๆ ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้มาแบ่งปันทุกคนอีกนะคะ วันนี้ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องคำไทยๆเช่นเคยค่ะ สวัสดีค่ะ